สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อดีตพระยันตระบินกลับอเมริกาแล้ว พระสงฆ์แม่ชีลูกศิษย์แห่ส่งเนืองแน่น เมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 27 ตุลาคม 64 อดีตพระยันตระบินกลับอเมริกาแล้ว โดยอดีตพระยันตระหรือนายวินัยละอองสุวรรณแต่งกายห่มเขียวไว้ผมยาวหนวดเคราเฟิ้มเดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับประเทศอเมริกาโดยมีบรรดาพระสงฆ์แม่ชีและลูกศิษย์รวมประมาณ 50 คนมารอส่งขึ้นเครื่องบินโดยการเดินทางของอดีตพระยันตระจะขึ้นเครื่องบินเที่ยวบิน NH 806 จากสนามบินสุวรรณภูมิเวลาประมาณ 7 นาฬิกาโดยใช้เวลาการเดินทางไปยังสนามบินนานาชาตินาริตะประเทศญี่ปุ่นประมาณ 5 ชั่วโมง จากนั้นจะเปลี่ยนเครื่องบินเพื่อเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้จะมีพระสงฆ์ร่วมเดินทางไปด้วยจำนวน 3 รูป จากนั้นกระทั่งเวลา 6 นาฬิกาช่วงระหว่างที่อดีตพระยันตระเดินเข้าไปเพื่อขอขึ้นเครื่องบินได้เอามือตบไปที่ศีรษะลูกศิษย์พร้อมกันยกมือไหว้ส่วนพระสงฆ์ที่ร่วมเดินมาส่งก็ได้พูดคำว่าไซโยนาระก่อนที่อดีตพระยันตระจะเดินเข้าไปภายในห้องสำหรับผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องบินท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ